สวัสดีครับมาพบกับอีกหนึ่งคลิปครับที่วันนี้ครับผมได้สั่งท่อสูตรนะครับมาจากทาง Shopee ครับในราคาเพียงแค่ครับ599 บาทเท่านั้นเองครับก็ค่อนข้างราคาถูกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาลองใส่ดูนะครับว่าเจ้าตัว599 บาทเนี่ยครับ เป็นไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นครับเมื่อเราแกะมาครับค่อนข้างที่จะงานดีเลยทีเดียวครับในราคาเพียงแค่599 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยครับ แรกก็ต้องถอดท่อเดิมผมออกก่อนนะครับ หมุนน็อตที่ยึดกับนะครับ ขอท่อนะครับก็จะเป็นเบอร์ 12โอเคครับเสร็จสมบูรณ์ครับกับการใส่ท่อสูตรครั้งนี้นะครับในราคาเพียงแค่599 บาทเท่านั้นเอง ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวครับเน้นสวยนะครับไม่เน้นแรง ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับYouTube ของผมด้วยนะครับก็ทำไปแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ